คมได้ทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากบ้าน พ่อของเธอดูพอใจอย่างมาก และกล่าวขอบคุณเขาหลายครั้ง ขณะที่แม่ของเธอก็เตรียมซองเงินให้ตามธรรมเนียม แพรวาไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม เธอเดินไปหาแม่ ขณะนั้นแม่กำลังจัดอาหารสำหรับอาคมที่นั่งอยู่ในศาลา
แม่คะ
แพรวากระซิบเบาๆ
หือ
ทำไมพ่อถึงเชื่อลุงอาคมขนาดนี้ แม่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะถอนหายใจ
พ่อเชื่อเรื่องพวกนี้มาตลอด
แล้วลุงอาคมมาที่นี่บ่อยแค่ไหนคะ
ก็บ่อยนะ บางครั้งก็อาทิตย์ละครั้ง บางครั้งก็เดือนละครั้ง ขึ้นอยู่กับว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
แพรวาขมวดคิ้ว
แล้วก่อนหน้านี้บ้านเรามีเรื่องอะไรเหรอคะ
แม่เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆ
พ่อบอกว่า มีเงาแปลกๆในบ้าน
แพรวารู้สึกหนาวเยือกขึ้นมาอีกครั้ง